กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหากันหน่อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกัน ก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะทำการเติมเกม Cabal Infinite Combo และเกมมือถือราคาถูก สามารถที่จะใช้บริการ Stera Go Plus ได้นั่นเองนะครับไปดูกันเลย Stera Go Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ใครที่อยากทำการเปิดบอทนะครับ สามารถที่จะใช้บริการ UG Phone ได้นะครับ ใครไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้หรือไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ สามารถที่จะใช้บริการข่าวจำลองมือถือ UG Phone ไปดูกันของ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบข่าวมือถือนะครับ และสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับ หรือว่าจะทำการปิดระบบ UG Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UG Phone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ UG Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด UG Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UG Phone นั่นเองนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx อีกครั้งหนึ่งนะวันนี้มาพบกับเกม Cabal Infinite Combo นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม nutserx นะครับจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมประจำเดือนสิงหากันหน่อยละกันนะครับก็เดินทางเข้ามาสู่ใกล้จะกลางเดือนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันว่าหน้าเว็บไซต์มีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหานะครับผมเลือกมาทั้งหมดประมาณ 2 กิจกรรมด้วยกันนะครับอ่ะกิจกรรมแรกนะครับดิวเดือดต้องโดนนะครับสำหรับในส่วนของต้นเดือนสิงหานะครับนี่เลยนะฮะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาอย่างแรกนะครับแพ็ค Premium Comeback นะครับราคา 399 บาท หรือ 3,900 Wallet Point นะครับเมื่อทำการซื้อนะครับแถม Left Gem นะฮะ 3,990 แล้วก็ได้รับในส่วนของ Arc Gem อีก 40 Arc Gem นั่นเองนะครับเริ่มต้นวันที่ 1 สิงหาจนไปถึงวันที่ 31 สิงหานั่นเองนะครับ 1 ID สามารถซื้อได้ 1 ครั้งนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือพวกพรีเมียมนั่นเองนะครับและรวมไปถึงในส่วนของพวก Arcana นะครับบวก 13 วันนะครับ Limited Orb นะครับ 10 อันถาวรคูปองอีก 500 นะครับ 7 วันนะครับ แล้วยังมีในส่วนพวกยา Holy Water ต่างๆ แล้วก็ Fury Potion Level 3 50 นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับในราคา 1,990 ปกติแล้วเราจะได้แค่พรีเมียมใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราได้ในส่วนของพวกออปชันเสริมมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนนกอาคาน่านะครับ หรือว่าในส่วนของชาออสรูบี้เอฟเฟกเตอร์นั่นเองนะครับ ก็ได้รับทั้งหมดเลยนะฮะเอามาใช้ได้บวก 13 วันนั่นเอง ถัดมานะครับแพ็คมันต้องมีนะครับราคา 1,990 wallet point หรือแปลเป็นเงินก็ทั้งหมดราคา 199 บาทนะครับ จะได้ในส่วนของ Rev Gem ด้วยนะครับ 1,990 นะฮะแล้วก็จะได้ Arc Gem นะครับ 20 Arc Gem นั่นเอง ระยะเวลาเท่ากันเลยนะครับ1 สิงหาถึง 31 สิงหานั่นเองนะครับจำกัดการซื้อ 5 ครั้งทับ ID นะครับ Force Gem Package นะครับจะได้รับนี่เลยนะครับ21,000 Force Gem นั่นเองนะครับถาวรผูกมัด ID 1 ID สามารถซื้อได้ 5 ครั้งนั่นเองนะครับ Limited Orb 3 อันถาวรเพชรคิดนะครับ 5 อันถาวร Extreme Core Level 3คูณ3 1 อันนะครับ แล้วก็คูปอง 507 วันนั่นเอง ถัดมาแพ็คของมันดีนะครับ 490 Wallet Point นะครับหรือว่า 49 บาทเนาะได้รับของแถม 490 Rev Gem แล้วก็ 5 Arc Gem นะครับ เริ่มวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 นะครับ ซื้อได้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ รีเซ็ตทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 3 เวลาบ่ายโมงนะครับ Force Gem นะครับได้รับ 5,000 นะครับ แล้วก็ Blessing Superior แล้วก็ Blessing Base นะครับ ก็ได้รับในส่วนของ 1 วันทั้งหมด 3 อันนั่นเองนะฮะ แล้วยังมีในส่วนพวกถั่วนะครับ EXP 200% 3 วันนะครับ Holy Water 15 นาที Fury Potion MP Potion แล้วก็ Limited Orb 3 อันนั่นเองนะครับสามารถซื้อได้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับสำหรับแพ็กเกจนี้ ถัดมานะครับแพ็กเกจของมันเดือดนะครับราคา 999 บาทนะครับหรือว่า 9,990 Wallet Point นั่นเองนะครับก็แถมไปเลยนะครับ 9,990 Rev Gem และก็ 100 Arc Gem นั่นเองนะครับเริ่มต้นวันที่ 1 จนไปถึงวันที่ 31 เช่นกันนะครับซื้อได้ 3 ครั้งต่อ ID นะครับได้รับในส่วนของนี่เลยนะครับ Force Gem 111,000 นะครับ 1 ครั้ง และก็ Limited Orb 20 คูปอง 500 และก็นี่เลยนะครับเพชรคิดเหมือนกันนะครับออปชั่น1นะครับแล้วก็ Extreme Core Level 7 นะครับ 1 อัน อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ก็เติมประมาณสัก 3,000 นะก็ได้ประมาณ300,000 Wallet Point ได้รับในส่วนของ 3 ก็ได้รับประมาณสัก 300,000 Force Gem นะครับ ในราคาประมาณ 3,000 นะ แล้วก็ของแถมก็ถือว่าโอเคนะครับ ถัดมานะครับ ดันลมจับนะฮะอันนี้ก็ราคา 120 บาทนะครับ หรือว่า 1,200 Wallet Point นะครับ ได้ของแถม 1,200 Rev Gem นะครับ แล้วก็ Arc Gem 12 Up Gem นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เริ่มต้น 1 จบวันที่ 31 นะครับ ซื้อ 1 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ ได้โบเคนนะฮะ อันนี้ก็สามารถเอาไปทำกิจกรรมได้นั่นเองนะครับ กิจกรรมดันลมกดนะครับ 45 บาทนะครับ ซื้อได้ 1 อันต่อสัปดาห์เช่นกันโบเคนเหมือนกันนะครับ Bonus Shop นะครับก็นี่สามารถคลิกมาดูตรงนี้ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับแพ็คแฟชั่นหลุด rate นะครับ30,000 Left Gem นะครับสามารถมาซื้อได้ 3 ครั้งต่อ ID นะครับสำหรับในส่วนของ โบนัสนะครับนี่นะ แฟชั่นสุ่ม rate นะครับมีโอกาสที่จะได้รับของตามนี้เลยนะครับใครที่โชคดีก็อย่าลืมมารีวิวกูด้วยสำหรับระดับ Mythic นะถือว่าหายากมากนะครับถัดมานะครับจะเป็นแพ็ค Extreme Gacha นะครับ 5,000 Force Gem นะครับซื้อได้ 10 ครั้งเนาะอ่ะนี่นะครับก็จะเป็นนี่เลย Extreme Gacha สามารถทำการสุ่มได้นะว่าเราจะทำการสุ่มได้ในส่วนของ Extreme Call Level อะไรบ้างนะครับในราคา 5,000 Left Gem นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับร้านค้า Arc Gem นะมีอะไรบ้างนะครับไปดัน Special นะครับ50 Arc Gem แล้วก็แลกอีก 1 Wallet Point นั่นเองนะครับสามารถแลกดันตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับถัดมานะครับ Pet Kit นะครับ 5,000 Arc Gem นะครับได้รับในส่วนของ Pet Kit 1 อันนะฮะแล้วก็ Limited Orb นะครับ Special 50,000 Arc Gem นะครับสุ่ม costume ที่คุณต้องการนะครับอ่ะมาดูกันสักหน่อย นะฮะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับของก็มีประมาณนี้สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับจำกัดเวลาก็ตามนี้เลยนะครับใครอยากได้ Limited Orb นะครับอันนี้ Limited Orb Special นะครับเราจะได้ทั้งหมด 1 อันในราคา 50,000นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่เหมือนกันเลย 100,000 Arc Gem เหมือนกันนะครับ Limited Orb Special Bonus แล้วก็ Broken อันนี้สคริปต์นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของพวกหน้าต่างๆนะครับมาให้เราทำการซื้อได้นั่นเองนะครับในส่วนของร้านค้าเซเซเลียนะครับกิจกรรมจำกัดเวลานะครับนี่ประมาณนี้ 50,000 Arc Gem นะครับก็ใช้เยอะมากนะครับผมยังก็คงยังไม่มีอ่ะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม August Bonus Day นะครับเดือน 8 คูณยกเซิร์ฟนะครับใครที่ยังเวลไม่ตรงไม่ตันแบบผมนะก็เนี่ยนะครับมาทำการซื้อนะครับในส่วนของพวกแพ็กเกจกันด้วยแล้วก็คูณกันแบบจุกๆไปเลย150 150 150แล้วก็ใครที่ใช้ในส่วนของ Silver Wing ด้วยนะ เพิ่มไปอีก50 50 50 50นะครับเบิ่มๆกันไปเลย 200% นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรม August Bonus Day นั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมประจำเดือน 8 นะครับก็บอกได้เลยว่าเข้ามาจุกๆแน่นๆนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะรอกิจกรรมเดือนหน้าก็ลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กลางเดือนแล้วแหละแต่ว่าก็รอดูนะครับว่ามันจะมีกิจกรรมที่แบบได้รับ ในส่วนของ Force Gem เยอะๆไหมนู่นนี่นั่นไหมเติมอะไรคุ้มหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะนำข่าวสารเกม Cabal Infinite Combo มาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกแล้วกันนะครับวันนี้ผมnutserxนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวขอไปปั้นตัวละครก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันพรุ่งนี้หรือว่าคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับnutserxลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน